สำนักงานเกษตรอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ภูมิใจนำเสนอ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรดีเด่น อำเภอนาเชือก ประจำปีพุทธศักราช 2567 นายสว่าง โพธิ์เกตุ เกษตรกรต้นแบบ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหลัก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหลัก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 58 บ้านดอนกรอย หมู่ที่ 4 ตำบลเขาไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สินค้าหลักคือเกษตรผสมผสาน โดยเน้นที่การผลิตเห็ดครบวงจร นายสว่าง โพธิ์เกตุ เป็นเกษตรกรต้นแบบ ปัจจุบันอายุ 54 ปี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ตำแหน่งด้านการปกครอง เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 4 บ้านดอนกรอย ตำบลเขาไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ตำแหน่งด้านการเกษตร ได้แก่ ประธานคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ต้นแบบ สาขาเกษตรผสมผสาน ไร่นาสวนผสม ครูบัญชีอาสา อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลพลังแสงอาทิตย์ และไร่นาสวนผสม ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหลัก อำเภอนาเชือก มีทำเลที่ตั้งเข้าถึงได้ง่าย มีการวางแผนผังศูนย์ที่ดี มีความเหมาะสมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการถ่ายทอดความรู้ ได้แก่ ศาลาเรียนรู้ มีวัสดุอุปกรณ์ในการถ่ายทอดความรู้ มีการจัดทำข้อมูลประจำศูนย์เรียนรู้ แปลงเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้จริง มีการจัดการแปลงที่เหมาะที่จะใช้เป็นตัวอย่าง สาธิต และฝึกปฏิบัติ เป็นแปลงที่มีการผลิตตามฤดูการผลิต มีการผลิตสินค้าตามมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร มีความหลากหลายของแปลงเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ เป็นฐานเรียนรู้ที่ใช้ของจริง เป็นฐานเรียนรู้ที่ฝึกปฏิบัติได้ เป็นฐานเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนรู้ โดยมีฐานการเรียนรู้หลักจำนวน 4 ฐานเรียนรู้ ได้แก่ 1. ฐานเรียนรู้การผลิตเห็ดครบวงจร 2. ฐานเรียนรู้การปรับปรุงบำรุงดิน 3. ฐานเรียนรู้การปลูกผักไร้ดิน 4 ฐานเรียนรู้เกษตรผสมผสาน หลักสูตรการเรียนรู้มีเนื้อหาวิชาตรงกับหลักสูตรที่ตรงตามความต้องการของชุมชน มีวิธีการเรียนรู้ที่เข้าใจง่าย มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ การอบรม การบริหารจัดการหรือแนวทางการพัฒนา มีการประชุมคณะกรรมการอย่างต่อเนื่อง มีแนวทางการพัฒนาสพก.มีแผนปฏิบัติงานสพก.เกษตรกรที่ผ่านการอบรมจากสพก.ได้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาการผลิตของตนเอง เกษตรกรที่ผ่านการอบรมเข้าสู่ระบบการส่งเสริมแบบแปลงใหญ่ มีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่และหน่วยงานต่างๆเข้ามาใช้สถานที่เพื่อถ่ายทอดความรู้อย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สินค้าเกษตรได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิต เกษตรกรที่ผ่านการอบรมจากสพก.มีรายได้เพิ่มขึ้น และต้นทุนการผลิตลดลง